หมอของขวัญเคลื่อนไหวแล้ว หลังเจอพิมรี่พายจัดชุดใหญ่ มึงเป็นใคร หมอของขวัญเคลื่อนไหวแล้ว หลังเจอพิมรี่พายจัดชุดใหญ่ มึงเป็นใครจะมาบอกว่าขายไม่ได้ เป็นตำรวจเหรอ จับตาดราม่าเดือดต่อเนื่อง จากกรณีพิมรี่พายนางสาวพิมรดา เบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์สุดฮอต หลังเจอปัญหาเมื่อคลินิกดัง รับหมอเถื่อนเข้ามาทำงาน ทำให้พิมรี่พายต้องไปแจ้งความเอาผิดหมอเกตที่หลอกลวง พร้อมตั้งค่าหัวถึง หนึ่งแสน รวมไปถึงหมอเคสหรือหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์ที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเสริมความงามมานาน ออกมาโพสต์ทำนองว่าหากจ่ายราคาดังกล่าว แล้วได้ของแท้ของจริงที่มีคุณภาพ อย่างที่มีการกล่าวอ้างจริง ตนจะขอเหมา หนึ่งแสน ออเดอร์ เพราะไม่มีทางเป็นไปได้ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิมรี่พายไลฟ์สดขายของ โดยพูดถึงหมอของขวัญในกรณีนี้ว่า สำหรับหมอของขวัญที่มีข่าวก็ติดต่อไปจริงๆ เพราะรู้สึกว่าคุณหมอของขวัญพูดแรงไป ว่าพิมรี่พายจะขายหมดทุกอย่างไม่ได้ ขายได้แต่ไม่ได้รู้ทุกอย่าง มาบอกให้รู้หน่อย ลัดคิวมาเลยนะจ๊ะของขวัญ หมอของขวัญจะบอกว่าพิมรี่พายจะขายทุกอย่างไม่ได้ พิมพ์เป็นนักธุรกิจ พิมพ์ซื้อมาขายไป พิมพ์คำนวณแล้วว่าพิมพ์ขาดทุนได้ ได้การตลาด ได้กำไรเล็กน้อย ถ้าได้กำไรมากค่อยฉวยเอา มันเป็นแผนการตลาดของพิมพ์ พิมพ์ทำธุรกิจ ขายได้ มึงเป็นใครคะ หมอของขวัญจะมาบอกว่ากูขายไม่ได้ เป็นตำรวจเหรอ แต่ถ้าเรื่องวิชาชีพเถียงไม่ได้ ลัดคิวมาให้ความรู้ได้เลย จริงๆหมอของขวัญน่ารัก โทรไปบอกว่าถ้าหนูทำไม่ถูกแนะนำเลย ไม่ต้องไปบอกใคร มาบอกกับหนูนี่ ขอโทษนะ ถ้าทำให้รู้สึกไม่ดี หนูขอโทษนะ ว่างมาหน่อย จะเลี้ยงข้าว ขอเจอตัวจริงหน่อย หมอของขวัญก็บอกว่าได้เลย เดี๋ยวนัดเจอกัน ล่าสุดหมอเคสหรือหมอของขวัญ โพสต์ในเพจด็อกเตอร์เคสเคสว่าพระแม่ แฮชแท็กพิมรี่พาย ตัวเป็นๆติดต่อมาจริงๆแล้ว นางไม่โกรธหมอเลยที่พูดถึง ขอบคุณหมอ อยากได้คำแนะนำ อยากทำให้ดี แถมขอนัดเลี้ยงข้าวไปอีก เพื่อนรักไหมล่ะ ใจมาก บอกให้นางติดต่อมาได้ นางก็ติดต่อมาจริงด้วย นางคุยน่ารักมากไว้นัดเจอกันแล้วจะมาอัปเดตนะคะว่าเป็นยังไง รอดูตอนต่อไป แฮชแท็ก พิมรี่พาย วี เอส หมอของขวัญ แต่หลังจากพิมรี่พายไลฟ์สดและพาดพิงถึงหมอของขวัญเมื่อคืนที่ผ่านมา หมอของขวัญได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่า อืม แอบสะอึก ก่อนจะมีแฟนคลับของพิมรี่พายเข้ามาคอมเมนต์อธิบายว่า พิมรี่พายเป็นคนตรง ปากร้ายใจดี ไม่มีอะไรหรอก